สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ พบกับบ่าวเดนะครับ อีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องครับ พบกันในช่วงเที่ยงพี่น้องครับมื้อนี้ล่มมิดซีรีพี่น้องครับล่มบ่มีเลยนะครับ หลายมือแล้วพี่น้องนะครับ ผม พักเที่ยงนะครับบ่าวเดก็เลยนะครับ ผม ได้รับกล่องพัสดุพี่น้องนะครับบ่าวเดสั่งว่าวไปนะครับ ผม สั่งว่าวเกาเกาหลีพี่น้องครับ ว่าวเกาหลีนะครับ ผม เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับเดี๋ยวบ่าวเดสิรีวิวให้พี่น้องเบิ่งนำบ่าวเดบ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เห็นแต่ในรูปนะครับผม สั่งนะครับ แท็กเปไปนะครับผมเป็น เพจของเกาหลีพี่น้องนะครับผม สั่งในเพจเนาะพี่น้องเนาะ ว่าวเกาหลีเดี๋ยวมาชมกันพี่น้องครับ ว่าสิเป็นยังไง นะครับผม ครับกล้องเพิ่นพี่น้อง โอ้นะครับผมเบิ่งสีสันพี่น้องสีสัน แถมเสือกมาพร้อมครับพี่น้องครับ เชือกคล้ายๆเชือกไนลอนนะครับผมแต่บ่เป็นแบบมันเลยพี่น้องเด้อ แบบได้ธรรมดา ครับมีเชือกให้พร้อมนะครับผม ว่าวตัวนี้บ่าวเดสั่งไปนะครับ สามพันห้าร้อย สามพันห้าร้อยวอนพี่น้องนะครับป๊าดคนนะ พี่น้องเบิ้งหน้าตาว่าวว่าวเกาหลี สามพันห้าร้อยวอนนะครับผม เอ้อ จังไดเนาะบัดนี้ สามพันห้าร้อยวอนเนาะพี่น้องแล้วก็ค่าส่ง สองพันห้าเนาะครับผม นี่ครับว่าวเกาหลีครับพี่น้องครับพี่น้องเบิ้ง โอ้คือเป็นจังซี่เนาะมัน สั่งจาก เพจคู่ปังนะครับของประเทศเกาหลีนะครับผมมีขายสุยางพี่น้อง ว่าวก็มีขายนะครับผมว่าวเด็กได้ล่องนะครับ สั่งมาเบิ้งพี่น้องนะครับ เอ้าเป็นจังซี่ ว่า เฮ็ดจังไดเนาะบัดทีนี้ นี่พี่น้องก็สิมีไม้ไผ่ เฮ็ดง่ายๆนะครับผม ไม้ไผ่สามอันหนึ่งเออไม้ไผ่สี่อันหนึ่งสองสามสี่นะครับผม ไขว้กันพี่น้องครับเพิ่นไขว้กันนะครับ อันนี้คือเครื่องหน้าพี่น้อง เป็นรูปอีหยังนี่ นะครับผม สีสันก็สวยงามเป็นพลาสติกครับพี่น้อง พลาสติกนะครับผมแบบหนาจักหน่อยนะครับผม เดี๋ยวแกะนี่ออกนะครับ เข้าเฮ็ดจังไดเนาะเข้า อันนี้คือข้างหลังพี่น้องนะครับเพิ่นก็สิมีหางนะครับผม <laughs> มีหางพร้อมตินี่
อืม
โอ้คือเป็นจังซี่ เข้านี่แล้วเฮ็ดจังไดเข้านี่
อ๋อมีหางพร้อม
มีหางพร้อมนะครับผม เดี๋ยวแกะหางก่อนพี่น้องครับ เนี่ย มีหางความ โอ้เขาทา ว่าเดี๋ยวว่าสิมีลมนะครับยังสิได้ลองให้พี่น้องเบิ่งนะครับผมเฮ็ดง่ายแห้งพี่น้องครับ เนี่ยครับพี่น้อง มีไม้อยู่หนึ่งสองสามสี่เอาไขว้กันทอๆกันนะครับผม มองนี่เป็นมองกลางนะครับ แล้วก็เอาเทปกาวติดเอา เนี่ยครับพี่น้องเทปกาวติดพับหัวนะครับ พับหัว เออสิมีอีกอันนึงนะครับมีไม้อยู่ข้างอีกอันนึงนะครับผมแล้วก็ใส่ เนี่ยครับ พลาสติกพับหัวพี่น้องครับ พับใส่นะครับผมเนี่ยสิเป็นลักษณะนี้ แต่ข้างล่างนี่บ่ได้พับนะครับบ่มีไม้เลยพี่น้อง เอาก็เทปติดสามมุมเลยนะครับผมแล้วก็ติดติดติดโอ้หลายหม่องอยู่ ไม้ไผ่ก็เป็นแบบง่ายๆพี่น้องเป็นแบนๆแบนนะครับผม แล้วมาเบิ่งข้างหน้ากัน ข้างหน้าเนี่ยคือ คือเป็นจังซี่กับโบลูนะครับผม <laughs> โอ้เข้าสิเป็นยังไงเนาะเข้านะครับผม เพิ่นผูกเข้ารางไว้ให้เนาะพี่น้องเนาะ น่าจะเฮ็ดคือเข้าวาวบ้านเฮานะครับผมแล้วก็ไปผูกเทิงๆน่าจะประมาณเนี่ย นี่เข้ารางพี่น้องครับ เข้ารางนะครับผม เพิ่นมัดไว้แล้วแล้วก็สิมีเชือก เพื่อมาพร้อมนะครับน่าจะมัดเทิงๆนี่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้เฮ็ดง่ายแห้งนะครับผม นี่ครับว่าวเกาหลี มาเฮ็ดง่ายแท้ แต่สิมีหางเนี่ยพี่น้องเด้อ หางเป็นใหญ่เติบสั้นๆเนาะครับผม ประมาณนี้ บ่เห็นหุงเนาะเอา นี่ครับพี่น้องหน้าตานะครับว่าวเกาหลี ล่มบ่มีเด้อครับผม เดี๋ยวสิได้ลองให้พี่น้องเบิ่ง สิเอาปะทะกับว่าว พี่ลุม ว่าวไอ้นี่อยู่ ว่าวจุฬานะครับผม ถามเฒ่าแก่เบิ่งเฒ่าแก่ว่าว่าวตัวนี้นะครับผมเป็นโตท็อปนะครับของประเทศเกาหลีใต้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเปรียบเทียบกับเป็นว่าวสองของอีสานบ้านเฮาพี่น้องนะครับ ว่าวตัวนี้นะครับของเกาหลีนะครับผมว่าวโตเก่งเขาว่าง่ายๆไป เบิ่งหน้าตาพี่น้องโอ้แปลกอีหลีว่ะเฮ็ดง่ายแห้งนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเดสีใส่เข้าแล้วล่องไปแล่นให้พี่น้องเบิ่งนะครับ แต่ตอนนี้ร่มบ่มีพี่น้องเอาไปเอาไว้มือหลังนะครับ พี่น้องครับ เลยมารีวิวมาแกะให้พี่น้องเบิ่งนำกันนะครับผม บ่าวเดสั่งไป สามพันห้าร้อย บาทเออ สามพันห้าร้อยวอนนะครับผม ค่าจัดส่งกับประมาณ สองพัน กว่านะครับผม ประมาณ เจ็ดพัน หกพัน กว่า เจ็ดพัน วอนนี่แหละครับ กับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทพี่น้อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับกับบ่แพงครับพี่น้องพอพอสั่งมาเล่นอยู่ ว่าน่ะ โอ้ถือ นะครับแต่ว่าไม้เพิ่นเนี่ยสิเป็นแบนๆครับพี่น้องครับ เป็นแบนๆไขว้กันจังซี่พี่น้องครับโอ้เฮ็ดง่ายครับ เนี่ยนะครับ หน้าตาของว่าวเกาหลีนะครับผม ตัวเก่งของเขาได้นี่ <laughs> ว่าวตัวเก่งเขานะครับผม มาเฮ็ดง่ายครับแท้สิขึ้นอยู่บ่นี่ เอาไม้ไขว้กันซื่อๆนี่ไหม เฮ็ดจังไดวะเข้า บ่าวเดก็บ่รู้นะครับว่าเข้านี่สิเฮ็ดจังไดเนาะ น่าจะ เอาเชือกนี้นะครับมามัดหม่องนี้พี่น้องนะครับผม ซ้ำๆกันแล้วก็ กะเอานะครับผม นี่ครับสภาพ ว่าวเกาหลีพี่น้องครับ เนี่ยครับข้างหลัง โอ้ ที่ไข่ว่าวญี่ปุ่นบ่ บ่แน่ใจ ตัวท็อปนะครับตัวท็อปของว่าวเกาหลีนะครับผม เดี๋ยวเรื่องเข้านี่เราค่อยมาศึกษาอีกเทื่อหนึ่ง นะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมผู้ใดรู้ก็บอกเนี่ย บ่าวเดก็บ่เคย ลองจักเทื่อนับเทื่อแรกนะครับพี่น้อง นี่ครับ ครั้งแรกนะครับสั่งสั่งว่าวเกาหลีมาเล่นพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวเดสิได้สั่งหลายๆโตนะครับผมเทื่อหน้านะครับมีหลายแบบแห้งพี่น้องครับ แบบเครื่องบินก็มีพี่น้องเป็นว่าวเครื่องบินว่าวปลาว่าวงู ว่าวงูก็มีนะครับผมมีหลายอย่างคือบ้านเฮาเลย แต่ว่าหน้าตาแปลกๆนะครับคือคลิปที่บ่าวเดลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับผู้ใดได้เบิ่งก็สิประมาณนั้นล่ะ ว่าวผีก็มีเด้อพี่น้องเด้อผีดาดาคือบ้านเฮาเลย โอ้โหคุณน่ะ เขาท่านะครับผม ครับคลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม มารีวิวนะครับแล้วก็มาแกะกล่องนะครับ ชมว่าวเกาหลีนำกันเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้ครับผม อย่าลืมกดติดตามนะครับผมให้บ่าวเดนะครับอีสานคนไกลบ้านครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปต่อๆไปนะครับถ้ามีล่มบ่าวเดกับสิได้มา ทดสอบนะครับให้พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิปล่อยว่าว จุฬานะครับหรือว่าวสองห้องนะครับ แข่งกันเนาะพี่น้องเนาะลองมึง ครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้องครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ฮะ